ดีพบกับมีโฮมฟาร์มเนาะมื้อนี้เราจะมาย้ายผักเซเนรี่เนาะที่เราก้าในถาดเพาะกล้าเนาะลงกล่องโฟมเนาะได้ต้นเซเนรี่งามๆอวบๆแบบนี้เลยเนาะหรือว่าจะก้าได้ฟองน้ำก็ได้เนาะอันนี้มันก้าในกล่องโฟมต้องมีก็ต้องมีซามน้ำเนาะสำหรับล้างฮากแล้วก็มีฟองน้ำมีจอกปลูกเนาะจอกปลูกจะใช้สีเขียวหรือสีขาวก็ได้เนาะอันนี้มันจะเราจะลงในกล่องโฟมเขาจะค่อยดึงเอาผักอ่าอยู่ในถาดนี่นะออกมาเนาะอันนี้มันจะมีหลายต้นเนาะจะใส่แบบนี้เลยก็ได้เนาะแต่ว่ามันจะบ่ได้ต้นใหญ่เนาะแม่เสริมก็จะมาแยกออกเนาะบ่ต้องย่านเด้อว่าฮากมันจะขาดเนาะเพราะฮากมันหลายเนาะก็ได้เดี๋ยวก็ได้ทิ่มอยู่เนาะเราจะมาฟองน้ำนี้จีกออกเนาะแล้วก็เอาผักเซเนรี่นี่เอาฟองน้ำคีบไว้เนาะแล้วก็ปนลงในจอกเนาะมันก็บ่ยากเนาะง่ายๆเลยยัดลงแล้วก็ดึงฟองน้ำลงไปหน่อยหนึ่งทำนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราต้องดึงฟองน้ำลงเนาะเพราะว่าเพื่อให้ว่าฟองน้ำมันจุกับน้ำเนาะอะไรให้ฮากจุกับกล่องเวลาเอาลงกล่องโฟมเนาะมันจะถึกน้ำพอดีถ้าปลูกผักในระบบไฮโดรโปนิกแบบนี้เนาะเราก็บ่จำเป็นต้องไปตากแดดเนาะเราเฮ็ดเวียกในโฮมก็ได้เนาะเพราะมันเคลื่อนย้ายสะดวกเนาะเราเอาใส่ฝาโฟมแบบนี้แล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอาฝาโฟมเนี่ยไปอัดใส่กล่องโฟมที่มีน้ำปุ๋ยเนาะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการปลูกผักเซเนรี่แบบง่ายๆขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปของมีโฮมฟาร์มฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ。